สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีสุดหล่อมานำเสนอเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Neo Sport Cafe จากค่าย Honda ซี บี สามร้อย อาร์ H ทู ซี นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวแต่งจากโรงงานนะครับอ่าก็เจ้าของมาแต่งเพิ่มเติมอีกนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันรถก่อนนะ แบบช้าๆ ชัดๆ ใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ คันนี้ก็มีเบาะแต่งเป็นเบาะหนังตอนเดียวนะครับ สวยๆเลยครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับ หมดกุมภาปีหน้านะ ตัวแต่งจากโรงงานนะครับ คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนยางใหม่ service ให้ครบๆนะครับ มีคลิป service ให้ในช่อง YouTube เรียบร้อยนะครับ อะไหล่เดิมมีท้ายบังโคลนเดิมให้นะครับ ท้ายหลังนะ กันดีดหลังนะครับ ของเดิมนะฮะ คันนี้ wrap สติกเกอร์เป็นลาย pure carbon มานะครับ มามาไล่ของแต่งกันเลยนะฮะ มีกระจกแต่งนะครับจากศูนย์นะครับ นี่สวยงามครับ แป๊บนึงนะ พิกัด <laughs> โฟกัสไม่ได้ แล้วก็มีแฮนด์แต่งนะครับ นี่ ออกแนวสายป่าหน่อยนะครับ จริงๆตัวนี้กันกระแทกหน้าอกเราได้เลยนะ ตอนนี้เขาสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ มีคลัตช์มือเบรกนะครับ ชิวหน้าแต่งจากโรงงานนะครับ กาดไฟหน้าแต่งจากโรงงานครับ กาดหม้อน้ำแต่งจากโรงงานครับ กาดแข้งเครื่องจากโรงงาน กันล้มจากโรงงานนะครับ นี่ กาดแข้งเครื่องด้านข้างซ้ายขวา อุดเฟรมนะครับ นี่ น็อตแต่ง H ทู ซี นะครับ H ทู ซี นะ อ่า พักทงพักเท้าใช่หมดเลยนะครับ เพื่อนๆ ฝาปิดน้ำมงน้ำมันเบรกนี่ นี่ของแต่งหมดเลยนะเพื่อนๆ นี่นี่ดูนี่ อ่า นี่ สติกเกอร์ติดฝาถังนะครับ นี่ตัวจับมือถือนะครับ นี่ แน่นหนานะครับ แน่นหนา หมุนได้นะครับ หมุนได้ อันนี้ wrap สติกเกอร์มานะครับ สีเดิมก็สีดำนี่แหละครับ แต่ว่าไป wrap มานะฮะ เบาะคลาสสิกมากเลยนะ สวยมาก เบาะ เบาะหนังนะครับ ดูครับ ความสวยครับ เนี่ย ยางใหม่เอี่ยมครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ผ้าเบรกเหลือๆหนาๆนี่ดู นี่ เหลือๆครับ ล้อสะอาดสะอาดเพื่อนๆดู ผมล้างให้อย่างดีนะเพื่อนๆ ป้ายพะเยานะครับ คันนี้เดิมทีเป็นรถจากทางร้านไปรับเองถึงที่บ้านลูกค้านะครับ และทีนี้หัวหน้ากองกองช่างนะครับ อ่า เทศบาลอำเภอจูนเทศบาลห้วยข้าวก่ำนะครับ แกซื้อต่อไปแล้วทีนี้แกไม่ได้ขับเลยครับ ซื้อไปปุ๊บวิ่งไปประมาณเก้าร้อยกว่าโลครับ แกก็เลยบอกว่ามารับไปให้เจ้าของคนใหม่เถอะ เพราะว่าพี่ไม่ได้ขับเลยนะ สำหรับคันนี้แล้วก็กลับมาอยู่ที่ร้านผมเหมือนเดิมนะครับ ผมก็มาทำการเปลี่ยนยางใหม่ให้ เพราะว่าเดิมทียางคันนี้มันจะเป็นยางแบบสายฝุ่นนะครับ อ่า ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่ง มันเหมือนพวกฮาร์เลย์ที่เขาใส่ยางดอกใหญ่ๆอ่ะ เออ ผมก็ไม่ทราบว่าแนวนั้นคือแนวอะไรนะ พวกไทอัมอะไรพวกนี้ใส่ ผมก็มาเปลี่ยนยางใหม่เพราะตอนนั้นมันแตกลายงานะครับ สต็อปคอซ้ายขวานะเพื่อนๆ นี่ฮะ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะเพื่อนๆ รับประกันนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่เคยต่อคอมาเลยนะฮะ นี่ดู ปกตินะครับ สต็อปเปอร์คอนะฮะ ดูน้ำมันเครื่องใสๆครับ ผมเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะ สวยใสมาก สะอาดสะอาดอยู่ดูหน้าเครื่องครับ ดูหน้าเครื่อง ทำความสะอาดให้อย่างดีนะ หม้อน้ำแผงหม้อน้ำสวยๆครับ น้ำหล่อเย็นนะครับ เปิดให้ดูเลย น้ำหล่อเย็นปกตินะครับ นี่เห็นไหม นี่นี่ ชัดเจนนะครับ เต็มเปี่ยมนะครับ นี่ถึงข้างบนเลยนะ ถึงตรงนิ้วโป้งที่ผมถือนั่นเนี่ย มันจะใสๆครับ ตัวนี้เป็นตัววัดหม้อน้ำนะครับ ใส่กลับเข้าที่เดิมนะเพื่อนๆ ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ถอดง่ายหน่อยนึง ถ้าเป็น ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ จะอยู่หน้าสวิงอาร์มหน้าครับ นี่ คันนี้เปิดราคาที่ หกหมื่นเก้าพัน เองเพื่อนๆ หกหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวแต่งจากโรงงานนะครับ มาดูเลขไมล์กันนะฮะ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันยี่สิบสาม กิโลนะครับ สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะ น้ำมันเครื่องก็จะลดลงนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ก็จะดูด จากแข้งเครื่องขึ้นไปเลี้ยงข้างบนครับ น้ำมันเครื่องก็จะหาย นี่คือปกติของรถมอไซค์หรือรถทุกชนิดที่ใช้น้ำมันเครื่องครับ เสียงเครื่องเงียบๆครับ นี่ฟ้าฟ้าฟังฟังเสียงใกล้ๆครับ นี่นี่คือเสียงเครื่องยนต์นะ ทางร้านรับประกันเครื่องยนต์หลังการขายหนึ่งเดือนหรือ สามพัน กิโลนะครับ เครื่องยนต์และแบตเตอรี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมปิดปลายท่อให้ นี่ เงียบกิ๊บครับ เครื่องยนต์เครื่องยนต์เดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยแกะ ไม่เคยทำอะไรมาก่อนครับ ยางใหม่ๆ โซ่สเตอร์เหลือๆครับดู เคลือบโซ่ให้เรียบร้อยนะครับ สะอาดสะอาดครับ นี่ ตัว ตีนเป็ดตัวนี้ยังเป็นของแต่งนะเพื่อนๆ มาดูเครื่องยนต์นะครับ ไม่เคยแกะนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยน้ำมันเครื่องเลยนะ นี่ดู นี่ สองหมื่นแปดพัน กิโลแท้นะครับ แท้ๆเลยนะ อ่า ไฟหน้าสอง ไฟหน้าไฟสูงนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะ สายคลาสสิก สายคลาสสิกยุคใหม่นะครับ มาดูเลข มาดูอันนี้ดีกว่า รอบเครื่อง อ่า คันนี้เปิดราคาที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวน์เริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ บริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เพื่อนๆ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย